สวัสดีครับวันนี้มาปะกันนี่แหละครับวันนี้พามาหา กบนะครับกบนานะครับ ช่วงนี้ ฝนไปปล่อยครับ กบออกเยอะครับ นี่นะครับ ทำเมนูกบครับวันนี้ อะไรก็นี้ครับ ขัวให้เรียบร้อยก่อนครับ ลอกหนังลอกอะไรเรียบร้อยนะครับนี่จะได้ประมาณนี้ครับ กบผม ใส่ก็ ไม่ใหญ่มากนะครับกบนาประมาณนี้ครับ ถ้ากบเลี้ยงจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ได้ประมาณ10กว่าตัวประมาณนี้นะครับ ก็มาซับไปเลย เมนูวันนี้ก็จะเป็น แกงป่าครับกบแกงป่านะครับ ก็มาหั่นเป็นท่อนอย่างนี้ครับตับเป็นท่อนเป็นท่อนครับ เอาแบบง่ายๆไปเลย เมนูแกงป่าก็ทำได้หลายเมนูครับกบ มีกะเพรามีขัว นะครับอ่อมนะครับอ่อมนี่ก็อร่อยนะครับ อ่อมกบ ก็เมนูปลาป่าน่าจะอร่อยสุดเลยครับมีขัวหลักๆก็แกงนี่ครับแกงป่า ครับ ได้มาพอสมควรนะครับตัวก็พอดีนะครับกระดูกกำลังอ่อนนะครับตอนนี้ กระดูกเซาะเปล่านะครับ แล้วก็ชำแหละครับ นะครับ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแหละครับ ก็กระดูกก็ไม่แข็งมากครับ กบใส่นี่กำลังเยอะครับช่วงฝนรินนะครับ ฝนปล่อยทุกวันนะครับช่วงนี้ พายุเข้า ก็ขัวไปเรื่อยๆครับจนนู่นแหละเสร็จนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาตำพริกนะครับทีนี้ตำพริกไว้แกงปลานะครับ ง่ายๆครับ ก็มีพริกแห้งนะครับพริกสดประมาณนั้นนะครับ พริกแห้ง พริกสดนะครับพริกสดครับตามลงไป ก็ตำให้พอหยาบๆแล้วครับไม่ต้องให้มันละเอียดมากครับ นี่ก็ใส่พริกสดพริกแกงนะครับ ง่ายๆนะครับ คนไหนมีสูตรไหนก็ เอาสูตรนั้นครับ ตามด้วยข่ากระชาย หอมกระเทียมครับตามลงไปครับ ในเครื่องนะครับ ให้มันหอมครับ รสชาติออกมาที่ได้กลมกล่อมนะครับ ตบท้ายด้วยนี่ครับ เพิ่มความเผ็ดไปอีกก็พริกแกงครับพริกแกงบ้านนั่นแหละครับ ตั้งกระทะตั้งหม้อครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วก็ กระชายหอมกระเทียมครับ ตามลงไปเลยแกงป่า สูตรใครสูตรมันนะครับ ทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปพิถีพิถันเยอะครับ เกลือไปหน่อยนึงครับ จะได้ไม่ต้องปรุงเยอะนะครับ พอเดือดได้ที่แล้วก็ นี่ครับ พริกแกงนะครับแกงเผ็ด เราก็พริกที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไป สีสันก็จะมานะครับทีนี้ นี่นะครับ สีสันมาแล้ว ก็จะแดง แดงเรื่องอย่างนี้นะครับปรุงรสก่อนนะครับสูตรผม ผงชูรสตามลงใส่ลงไปนะผงชูรสขาดไม่ได้เลยนะครับ รสดีครับ รสดีลงไปหน่อยนะครับ ความเค็มได้จากเกลือแล้ว ก็น้ำปลาอีกสักหน่อยนึงครับน้ำปลานะครับ2 ช้อนประมาณนี้นะครับ ครับเดือดพลานแล้วใส่เนื้อกบลงไปครับทีนี้ ครับเนื้อกบของเรานะครับ นี่ นะครับ เดือดได้ที่กับเนื้อกบนะครับตามลงไปง่ายๆดีครับ พิถีพิถันเยอะนะครับ สุกดีแล้วก็ตามด้วยมะเขือครับมะเขือเปราะนะครับ เขือเปราะ ตามลงไป มีไหนใส่นั่นกับพักไม่ยากครับเมนูแกงป่าก็ชื่อก็แกงป่าอยู่แล้วครับ ใส่ได้หมดทุกอย่างเลยครับ นี่ครับเดือดได้ที่นะครับ สุดท้ายใส่ มะ ถั่วฟักยาวครับถั่วฟักยาว หั่นไว้แล้วนะครับใส่ตามลงไปเลย ครับที่ดีก็กะเพราครับตามลงไปครับสุดท้ายแล้ว ครับ กะเพราหอมนะครับ เมนูแกงป่า เอาแบบง่ายๆครับสไตล์ลูกทุ่งครับ หาแล้วมาทำครับ มันจีอร่อยครับหม้อรองอร่อยหม้อรองนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับแกงป่าบ้านผม ที่อื่นมีพริกที่ดีกับ จัดไปครับ นี่ครับแกงป่าง่ายๆนะครับ แกงป่ากบนาครับ อย่างน่ากินครับสีสันโอ้ น่ากินสุดๆครับ เมนูง่ายๆนะครับดูครับดูน่องครับ นี่น่องใหญ่นะครับ น่ากินมากครับ กรอบๆไปเลยครับกระดูก ไม่ต้องทิ้งนะครับกระดูกกินได้เลย กบตัวน้อยครับ นี่ครับหน้าตาสีสันประมาณนี้ครับ
แบบ
กับข้าวบ้านครัว N&T นะครับ Thai food
ปลากบแกงป่ากบ
YouTube Channel นะครับ
แกงป่ากบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นาจ้ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
นี่ก็น่อง
เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับคลิปหน้าน่าจะเป็น เมนูเขียดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เด้งเรื่อง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครัว NT ครัว N&T นะครับ สวัสดีครับ